เอานั่งพักข้าวนะครับนั่งพักสกอนนะครับเดี๋ยวจะมวนกันต่อนะครับพี่น้อง เต้ยไปนั่งฟังล่ำไปพร้อมนะครับ พี่น้องเอ๋ยฝากกดก่อนสุนทร เข้าเสียงแค้นเป่า ไปตามลม ให้มันกลมเกี่ยวกันท่านผู้ฟังกำลัง จ้อง เพชรผลทองยังคงปลายพอสินชัยก็คงโอ้ อยู่ สาวหุ่นยาลำเป็นผู้อยู่น้ำกันบ่ห่างเว้นเปอร์เซ็นต์ลอยให้คอยฟัง สบายท้องงามจิต ได้มายืนอยู่ย่างฟังแล้วมวนชวนติดตาม ไก่อุไรพรคนงามก็อยู่นำประจำคาย วาสนายืนเคียง อายสู้กันไปบ่ได้ย้อน ผมแจ๊กกี้ทวี พรขอวอนแฟนทุกทุกท่านหันมา ตวนดอกคอยนุ่นเออ คุณแม่เอ๋ยบ่ขอลืมบุญคุณให้ซอยหนุน ในเด้อทาน สาวตาหวานยังยืนรอ นุชนาเพชรพลทองโอ้ยเหลือน้องอ่อนจำไว้แน่ นางเอกสาวเด้อคุณแม่สามคนหลายและน้องสิของสร้างสืบต่อไป สิขออนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่บ่สูญหาย ฝากแน่เด้อฝากคุณตาคุณ ยายให้ซอยเชียร์เด้อเอาไว้ มีงานบุญไกลไกล ทวีพรก็เต็มใจขอรับใส่ศรัทธา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ทาน คุณแม่เอ๋ยเพื่อมีบุญมีงาน เพชรผลทองเด้อแม่ป่า ผมยังเออทาเออเออ อยู่ เสมอ อย่าลืมเด้อโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ย เออเอยละนา บ้าอีแม่ ได้ยินข่าวว่าทางเฮือนยายบัวสี เป็นวุ่นวุ่นอยู่จ้าเป็นอีหยังกันมาสั่น
พอลุง
มันเสียงไผระบาด
พอลุงซอยหลานแม่พอลุง
เอ้านี่ล่ะ
ไอ้แม่เป็นบ้าแล้วพอลุงเดี๋ยวนี้
เป็นอีหยังเป็นอีหยังกันนี่เป็นอีหยังกันเหรอ
ที่แม่เป็นบ้าขาลูกขาเต้าแม่พอลุง
เอ้า แม่สูก็เป็นจังซั่นเอาเอาเอา
บางทีแม่รอดนี่พอลุง
พี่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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว แม่นสูเป็นอีหยังจักขาลูกขาเต้ามาจังซี่พิมพ์เหรอ
บางหัวน้องเจ้าแล้วพอลุงแม่รอดเลยนะ
มันคุยกันไอ้ทิศมันคุยกันบักเสียงบักทิศบักเสียงบักจก ฟัง
เว้าสู่ฟังมึงดูมันเป็นจังไดคือได้ขาลูกขาเต้ามาจังซี่
เป็นบ้าแม่เป็นบ้า
ฮะ เว้าสู่ไอ้ฟังมึงกันน่ะ
ไอ้ที่ ข่อยไปตุลามาอีแม่ยาแล้วไหลกว่านี้จากเงื่อนจากซ่านผัวข่อยอะไรกว่านี้ก็ต้องเอาลูกข่อยมาหาเจ้าสันตัวเจ้าว่าเสื้อไปถามแม่ยาบัวสีมันไปถามมันได้ไปจังสี่มันลางหอดขวดหอดน้ำเขากูได้กี่ทุกกี่ยากแม่
ยายบัวสีนั่นที่ไรสุนี
บัวสีอะไรกว่านี้แม่ที่
มันแม่นอยู่บ่อีหล่ะ
อย่าไปเสือแต่
ถามนี่หล่ะ
ฮะ
แต่อีแม่อีแม่นั่นน่ะ
เออเดี๋ยวใจเย็นก่อนกูถามหลานมาก่อน
แม่ก็หาแต่เป็นพ่อลุงมันก็ไล่หนีน่ะ มันจะมาตีหลานขาอีหลาน
เดี๋ยวเอาจังสี่ พอลุงสิไปถามยายบัวสี
ถามไปไปถาม
พ่อลุง
อืมพอลุงสิไปถามยายบัวสีให้มันหู้ให้มันหู้กันไปเลยว่าเป็นหยังจังได้ ไล่ลูกไล่หลานหนีจังสี่
ไปถามเลยเจ้าไปถามพวกมันสิแม่นความข่อยบ่เห็นนี่บอกอีหล่ามันว่าจังไหนเจ้าฟัง
เออ เดี๋ยวเอาจังสี่มึงใจเย็นก่อนเดี๋ยวพาลูกพาเต้าเข้าไปอาบน้ำกินข้าว
เจ้าอย่าไปโดนเด้อเจ้าไปถามไม่ใช่บ่สีบ่
เออ พากูเลยเดี๋ยวกูไปถามยายบัวสีมึง
ไปถามเลยบ่เจ้าไปถามมัน
อีหลานเขาเรื่องไก่ตีพ่อลุงอันขังนั่นต้มได้บ่
จะบ่เจ้าไป
โอ้ยลูกหลา
เจ้า
อยากกินต้มไก่สักที
ไป
อยากกินต้มไก่เดี๋ยวพอลุงสิเอาเงินให้ไปซื้อเด้ออันบักโตขังอยู่นั่นพอลุงไปตีสนะหลายเทื่อแล้วยังไปต้มมัน
เป็นตาแซ่บเป็นหยังตัวตัวนั้นน้องนี่แม่
เออเดี๋ยวพอลุงเอาเงินให้ให้ไปซื้อเอา
เสื้อบ่พ่อลุง
พิมพ์
เรื่องเข้าใจบ่
มึงเอาเงินไปซื้อไก่มาต้มสู่ลูกสู่หลานกินเด้อ
เจ้าอย่าลืมไปถามแม่ยาบ่สีเด้อ
เอ อสิไปอยู่นี่ล่ะ
ไปที่มันหูเลยเอาไปกินข้าวกับแม่
ไปจัดการมันลองมึงยายบัวสีนี่มึงสิเก่งแท้
มึงไปกินน้ำแม่แล้วแม่จะไปเฮ็ดน้ำกินเลยค่ะ
เออ
แต่ถ้าจะต้องไปกินข้าวกับแม่แม่จะไปต้มไก่
พ่อลุงจะไปหาว่าให้ยาเด้อ
เดี๋ยวพอลุงสิไปเดี๋ยวพอลุงสิไปถามมึงสิก่อน
เข้าใจบ่ มึงให้พ่อลูกไปเลย ให้พ่อลูกไป
เด้อพ่อลุงเด้อ
ไปเอาเมื่อไปกินข้าวให้พ่อลูกไปผู้เดียวมึงจะมาสอบคนนั้นคนนี้มัน
เป็นน้ำเจ้าไหนแม่
เอา เอาพิมพ์
ลูกไปเจ้าเจ้า
มึงอย่าหาตีลูกตีเต้า
เจ้าไปถามเลย
เออ
อย่ามาสอบพ่อลูก
พ่อลุงอย่าไปเสื้ออย่าไปเสื้ออีแม่นะพ่อลุง
เออ ไปไปเดี๋ยวนี้
ไปถามยาดีนะพ่อลุงเด้อ
ไปกินข้าวมึงเสียคนเจ้าอย่าลืมเลยไปถามเลยไปถามเลย
เฮ้ย เนาะ เออไปแน่นอนล่ะกูไปมือนี่ล่ะ
ไอ้ต้องอยู่กับแม่แม่อยู่ใส่ต้องอยู่กับแม่มึง
แม่นบ่พี่น้องเป็นตาเสื้อมันหน่อยพิมพ์นี่
พ่อลุงอย่าไปเสื้ออีแม่แล้วเด้อพ่อลุง
บ่เป็นยัง
โอ้
มันสิพ่อแต่เขามันเป็นลูกหมาที่เขาบอกว่ากักกักแต่เวลา
มา มื้อนี้ สิไปถามยายบัวสีเบิ่งว่ามันความจริงแท้มันเป็นจังได บ่ว่าแล้วก็ไปสักก่อนดอก บ่มีหมู่เว้าอยู่ผู้เดียว